ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำให้รู้จักกับ แอป Metronome นะครับสำหรับแอปนี้หน้าที่ของมันก็คือเคาะจังหวะนะครับเคาะจังหวะให้สม่ำเสมอนะครับ เพื่อเป็นการฝึกจังหวะนะครับในการเล่นดนตรีหรือว่าการเข้าจังหวะต่างๆนะครับโดยสามารถเพิ่ม นะครับกดเครื่องหมายบวกให้เพิ่มขึ้นเป็นจังหวะเร็วขึ้นยิ่งตัวเลขมากนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น หรือว่า กดเครื่องหมายลบนะครับตัวเลขจะน้อยลงนะครับยิ่งตัวเลขน้อย จังหวะก็จะช้าลงนะครับ โดยพื้นฐานที่เปิดมานะครับ เขาจะตั้งไว้ 4 จังหวะนะครับก็คือ 1 ห้องเพลง เคาะ 4 ครั้งนั่นเองจังหวะที่ 1 จะเสียงแปลกกว่าเพื่อนนะครับจะดังติ๊กส่วนจังหวะที่อื่นๆจะดังตอกนะครับแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับในพื้นฐาน นะครับก็ให้เป็น 4 จังหวะไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองฟังกับการเล่นกลองชุดนะครับ 1 2 3 4 ไป ครับประมาณนี้นะครับ ลองกับกีตาร์ดูนะครับ 1 2 3 4 ไป ครับก็ประมาณนี้นะครับสามารถประยุกต์ใช้กับเครื่องทุกเครื่องดนตรีนะครับฝึกเล่นบ่อยๆนะครับเราจะได้คุ้นชินกับเสียงนี้นะครับแล้วเราจะสามารถปฏิบัติได้ ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอนะครับสวัสดีครับ